สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนจ้าสบายดีจ้าพบพ่อกับพอลล่าและก็บ่าวจอนนี่คือเก่าคือเดิมนะจ้าเพิ่มเติมกระดำขึ้นจักหน่อยจ้า
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องมื้อนี้เฮาก็หลังจากมาจากขุดจีรอจิโป้มแล้วเฮาก็สิ
แม่
มาเบิ่งสวนมันไอ้เป็นสวนมันบ่แม่นมันแคมของนะมันแคมทางอีกสวนหนึ่งพี่น้องคนละสวน บ่าวจอนนี่มันก็อยากกินของหวานอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่มน้ำหนักอีกแล้วจ้า
พี่น้องก็จะเอาไปเฮ็ดอันนั้นเด้อต้มอันเสื่อมเชื่อมมันต้นแล้วก็ สิเอาไปอันมกไปเด้อพี่น้อง ได้กินมกมัน
แม่น อันนี้คือต้นมันสาอายุสามเดือนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่นก็ หัวมันคือสีนี่วะงามแท้วะ
สีไปจะแซ่บเนาะ
เพิ่นสิเอามันไปเสื่อมพี่น้องอ่ะขุดนั่นหัวนี่เป็นตาใหญ่ มันสำปะหลังในสวนหน้าเฮาแหละพี่น้องเพิ่นสิขุดไปเฮ็ดของหวานเพิ่นเคยเฮ็ดไปแล้วรอบหนึ่งรอบนั้นก็แซ่บเนาะหัวพอดีแบบว่า มันบ่ทันได้แก่มันน้อยนะมันมันหักก็สามเดือนมันก็แบบว่า กำลังกรอบหั้นนะ
น้ำมันยังบ่เบิด
แม่นเจ้าของกด เออกด นี่พี่น้อง งามบ่หัวมันเอาให้สุดเลย มันยิ่งงาวเนาะ มันลามกลามลงไปยาว มันสวนนี่ก็สีงามสู่สวนของบ่ได้แต่พี่น้องเพราะดินของมันสีงามกว่าดินแคมทางอันนี้เป็นดินทรายธรรมดา
โอ้ยาวแท้
ดิน ดินของจะเป็นดินดำโอ้ยเป็นตาหมานเป็นตาได้กำไรดีแท้เนาะ ป๊อ สับปะรามมาไก่แท้คุณ
ยาวแท้พี่น้องเอ้ย
ป๊อ ยังบ่เคิงมันอยู่
สิสุดแล้วคันว่าอันป้าไว้โดนๆนี่
บ่ได้ครับป้าไปโดนฮอดผีดา
ป้าไว้โดนในแห้งใหญ่แห้งยาวเด้
นี่พี่น้อง ง่ายได้มันสามเดือนสำนี้ถือว่าสุดยอดนะ นี่พี่น้อง มันสามเดือน นี่จ้า งานเสร็จมาใส่ปุ๋ยเลี้ยงหัวมันเพิ่มนะจ๊ะคือเป็นสีนี่พี่น้องมันพันอย่างคือสีนี้ มันทับคุดหัวขาวได้
อืม สีชมพูเนาะ
นี่
ครับ
หักบ่เป็นตะกอบสู่หัวขาวเขาวะ เปลือกมันสีหนากว่า เจ้าหัวขาวกรอบกว่าจักพอแล้วไปเอาขุดเงาพี่น้องมาขุดบางเงาไหมมัน
โอ้อันนี้สีขาว
สีขาวปะเออนี่เด้สีขาว มาเอื้อยาบ่แต่
หัวบ่ค่อยใหญ่ล่ะทางนี้นะทางอันทักกดตัวชุดก้อนนะใหญ่ใหญ่
ทั้งเทิงพุ้นหัวใหญ่ หญ้าลายจะไปเสียหญ้าเพิ่มบ่เสียหญ้าแล้วหาลิลิอันนี้มันออก พอแล้วเนาะ ได้สำใดก็เอา
มันเยอะปานนี้ละเด้
เราไปเกี่ยวข้าว
ใส่หัวใหญ่อยู่
หัวน้อยหนึ่ง
ทั้งเทิงน่ะใหญ่กว่าทั้งเทิงเท่าคุดมื้อนั้นนะ
แม่น
ซ้ำมันสามเดือนนั่นแหละเอาซ้ำได้ นี่ใหญ่อยู่ซ้ำกัน นี่เจ้าของยาวพร้อม นี่พี่น้องมันสิบ่ใหญ่นี่นี่บักใหญ่นี่ ดกอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มันดินทราย สิบ่งามคือดินของเพราะปานใดดินของเป็นดินดำ แต่ก็เรื่องดกเด็กกระดกพอสมควรอยู่เด้ ดกอยู่ได้ นี่พี่น้อง
ก็ซ้ำนี่แล้วมันน้อยสามเดือน
โอ้ยยาว
เป็นยังอันนี้
เจ้าของทรัพย์มันบ่
บ่แม่นไปโดนละ
หัวยาวเนาะ
ขุดง่ายๆพี่น้องเอ้ยมันดินทราย
แมน
ขุดง่ายกระดอกโอ้ยเริ่มเมื่อยพี่น้องเอ้ยไปขุดจีรอมา
ดกอยู่เด้อ หัวก็ยิ่งยาวพร้อม
หัวยาวดีอยู่
อ้าย ต้นมันสีนี่เจ้าของก็หักกันอีกจ้ะ ต้นมันสีกล ดกอยู่เนาะ
โอ้ยยาวๆนึงไม่ออกแม่ตีนนะ
ดกพอสมควร แต่ปัญญาแต่มันสับยิงงาที่ไปดองหัวมันแต่ละหัวนะ นี่ป๊อ เก็บเกี่ยวเดือนกุมภาพี่น้องเอ้ยซ้ำสีงาม
สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์
หัวมันเดินยาวพอเป็นดินทราย แต่อีกอย่างกับตอนที่เราใส่ปุ๋ยนั่น เราบ่ได้ใส่ในเหงา เราใส่อยู่แบบว่าเครื่องกลางระหว่างต้นให้มันหาให้หากมันเดินมาหา
พอพอพอเอาต้นไม้
พอแล้วพอต้มอะไรนะ
ไปเมื่อสัน
เมื่อบัดนี้ พอไปดอกก็สิว่าเห็ดของหวานน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าสูตรบ่าวจอนนี่คือเก่าจ้า
แม่น แซ่บแท้แน่นอน แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินแม่นบ่
แม่น
สบายดีจ้า
บายป้าลุง
จะเอามันมาเสียด้วย
แม่น
เอาปลาจากคุดจิรอเขากับบักแหวะเก็บบักอื้อพี่น้องซับมาหนึ่งหนึ่ง
มาอื้อกันกาเครือตาย
บักอื้อพันยาว
ก็สิมันบ่จ้ะ
เครือมันตายพี่น้องเอ้ยบังเออเสียดายจริง
มันบ่เคยกินจักเถื่อไปหนึ่งแล้วแมลงเนาะ
ตัวนี้ท่านได้แก้สำเนาะเครือตายก่อน
เครือมันตายก้อนมันแดด บ่ไปหนึ่งแมลงในหมากยาวบ่เคยกินบักอื้อยาวจักเถื่อ
อืม
ป้าเมื่อปะ
เจ้าว่าแซ่บบ่จักหนึ่งจักสองหน่วย
พี่น้องเอ้ยจักได้ทั้งอันที่ล่อได้ทั้งหัวสีดินได้ทั้งมักอึได้ทั้งมันพี่น้องเอ้ย มาคือเดียวให้มันคุ้มเด้อ
ไป
มาเมื่อเมื่อเมื่อบัดนี้คำแล้ว
ถือเอาเวลาถือเอานี่แล้ว
เมื่อพี่น้องเมื่อสิเมื่อเฮ็ดอัน
ถือซอยกันเนี่ยมันหนัก
ป้าลูกสาว
หวาน
นี่ลูกนี่
ฉันเมื่อยแล้วนั่นน่ะนะ
มักอึสู่กินพี่น้อง
เอาในลูกเอาสองหน่วยนี่
พี่น้องโอ้ย พี่น้องตอนนี้เราก็จะมาปอกอันมันเด้อ ปอกมันต้นพี่น้อง
มันสำปะหลังนั่นเองจะไปลองสมาเห็ดของหวานมันเชื่อม
บ้านนี้เอิ้นมันต้นมันเอิ้นมันสำปะหลังเด้อ
มันต้นกันต่างหาก
นี่ถ้ามันต้น
มันต้นของมันถ้าปลูกกินนะ นี่ข้างบ้านนี่มันต้นปลูกไปอยู่
มันค่อยเอิ้นมันต้น มีที่นึงได้มันที่เอามาปลูกกินดอกนะต้นใหญ่ๆพี่น้องจนนี่จี้มันมันสิไหม้แล้วบ่ นี่เฮาทั้งที่อัน เฮ็ดหยังก็เสื่อมแล้วก็สิเฮ็ดต้มพร้อมเด้อพี่น้อง เสื่อมแล้วก็จี้พร้อมบ่ผิด พี่น้อง
พี่น้องเจ้านั้นกำลังใส่ขีดจิบผม
แม่นพี่น้อง อันที่พวกให้ไปขุดมื้อนี้ล่ะ ได้บักหลาย ซาวโต
โตเกินได้ประมาณห้าสิบ
ห้าสิบบ่ โอ้ได้อยู่เด้พี่น้อง
เสียงโทรเข่าบ่วะ
คิดว่าสิได้ คิดว่าสิได้น้อยแต่ว่ามาเบิ่งก็ได้หลายอยู่เด้ คั่วที่โป้มันบ่กินข้าว
อืม
คั่วอันคือคั่วอันตอนนั้นคั่วบกแฮมนะอยากคั่วแฮมๆไง ยำขอบขอบแบบนี้ไหม
ถอดเกาะจ้ะ
ไผเคยกินได้บ่พี่น้องมันนี่นะ เจ๊พอลาเพิ่นบ่เคยกินพี่น้องแต่ว่าบ้านจุนี้ให้กินแล้วก็ติดใจเลยบัดนี้เพิ่นว่าแซ่บ
มันกรอบดีนะพี่น้องว่ามันมันยังหน่อย
มันยังบ่เบิดน้ำซ้ำ มันที่บ่เบิดน้ำก็แซ่บไปแนวนึงแต่ว่ามันที่เบิดน้ำก็แซ่บไปแนวนึงแต่มันที่ผงๆมันห้านาทีนะ ก็แซ่บไปคนละอย่างพี่น้อง อันนี้ก็เหนียวๆแบบกรอบๆคำว่าอันคำว่าอันมันห้านาทีกับผงๆเนาะ อันนี้ก็กรอบๆแต่ว่ามันห้านาทีผัดผงๆสำหรับคนที่มักกินแบบผงๆพี่น้อง มันเฮาก็หัวใหญ่ก็มีหัวน้อยก็มีปนกัน หัวใหญ่ๆพี่น้องเอาต้นมาน้อยๆนึงตัวนี้คิดว่าจะเป็นหัวไปขุดเบิ่งแล้วเป็นหัวเสย เพราะมันเฮาก็สักได้สามเดือน
แมน
แต่ว่าอยู่แคมคออันหัวใหญ่แฮงเด้
เออมันต้นมันใหญ่เนาะ
ต้นใหญ่แฮง เพราะมันงามพี่น้องบ่ได้ใส่ผงใส่ปุ๋ยอย่างงามธรรมชาติ
แซ่บคือราบนัวบ่ราผู้สาวใหม่ของอาย
เอายังเอามัน
ขวดที่รอและขีดกับขับ เออ
ดีไหม
จิ้มจุ่ม จุ่มท้ายคลิป กินจะบอกเข่าจิบจุ่มโลด
ฮะ
กินจะบอก
เขาเห็ดตีนงัว
ฮะ
เอา
ยังถือ
เอา
ปลาเป้า มันกัดบอก
เออ
บอกเป็นผิดบอก
นี่
ปลาหยังก็
เอา
ว่า
ปลาปักเป้า
ปิดแขว
มัน
ว่า
เฮ้ยมันครบเลยมันเห็นจะได้
พี่น้องปลาปักเป้ากัดอันไอปีศาจว่าเป็นหอยบักใหญ่หนึ่ง
ห้อยเขียวนะ
กินได้ป่ะปลาปัก
ไปซื้อพลาสเตอร์ปิดแผล
กินได้ป่ะปลาปักเป้านะ
กินได้
อยากกินตับมันไหม
เอา
พี่น้องอยากกินตับปลาปักเป้าเด้
ยืนตีนเลย
น้ำยาล้างแผลอยู่เทิงนั่นสำลีก็อยู่เทิง
แม่น อันนี้ล้างแผล
ยาแดงก็อยู่เทิงนั่นแล้วก็ไปเอาพลาสเตอร์มาติด
ล่าง
ยืนตีนเลยมันเห็ดแก๊บเลยนี่ เลือดสัตว์เบี้ยเบี้ยเบี้ย
แขวคมมันจะตายเปล่าๆแขวมันแรง
พี่น้อง ไอปีศาจได้แผลเด้อปลาปักเป้ากัด <laughs>
อ่าให้ยานเลือดอยู่
ฮะ
ถึงสิขี้ไล่ก็ย่านเลือดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเห็นเลือดสิเป็นลม
ใส่คนละยานเลือด เจ้าวะ
<laughs> เป็นเลือดเป็นลมเลยนะจ๊ะ
แค่ขี้ยานเฮ็ดหยังเนาะ
จับหนักยาก
ถ้าเลือดเจ้าของย่านยุ่งเมืองยุ่งบ่
ไป เคยขับรถต่ำกันเลยมือครับไปโดนนะเลือดออก สลบคาร์บอนจะไปพูดอยู่โรงพยาบาลจ้ะทั้งที่ไม่ได้เจ็บเองจ้ะแต่เปล่าจ้ะสลบเพราะเลือด
ย่านเลือดดิ
ย่านเลือด โยคีไล่ก็ย่านตายลงดู
ตามกันอยู่ใส่
ทางออกหน้าแต่ก่อนแต่โดนแล้ว
ที่จะลดลมมันวะ
ไม่ได้มีแผลอย่างนั้นหลดหัวมันต่ำกันเลยแบบมือเขาไปโดนเขาอีกเขาหนึ่งแล้วก็แตกเลือดก็ไหล
เอาตอนที่จะลดลม
นะครับ
ลมตอนนั้นอยู่ใส่ซะที่ว่าหน้าเป็นแป้ว
ฮะ เนี่ยก็
ที่ลดลมหน้าเป็นแป้วจะอยู่ใส่ซะ
โอ้ยบ้านอมรากากิรีอันกสลบคือกัดกระห้องห่มห้องไห้คือกัดจะ
ให้
ไห้
ย่านเสียโสมบ่
อาคนบ่เคยเป็นเนาะถึงขี้ไล่ก็ย่านเสียโสมอยู่เด้ แต่สุดท้ายแพ้กับบ่มีไปดอกสุดแต่นางนอนไห้ข้ามคืนจ้ะ
<laughs> พี่น้องใครบ่เคยกินกลับมาซีเบิ่งเด้อบ้านนี้สิต้มให้กินดอกแซ่บแซ่บ
โอ้ย ถ้าอยากซิมกับมาซิมแต่ซิมมันนะจ๊ะซิมเชื่อมมันนะจ๊ะไม่ได้ซิมบ่าวจอนนี่ถ้าจะซิมบ่าวจอนนี่ก็ได้คือกันกับมาซิมจ้ะ
เสื่อมหวานหวาน โอ้ยถามค่อยแล้วค่อยให้ซีมอยู่บ่
<laughs>
ก็ได้ก็ต้องว่าที่ถึกใจบ่ว่าจะให้ซีมบ่
แม่นบ่
เล่นโตจักหน่อยแล้วพี่น้อง
ซิมได้บ่แซ่บที่จะได้ลองเล่นโตกันซื่อ
<laughs> พี่น้องแล้วแล้วเราก็สิไปต้มมันได้บัดนี้นะพี่น้องพี่น้องนี่มันเขาก็ ล้างน้ำมันก็ขาวขาวเป็นตาแซ่บพี่น้อง อันนี้ก็สิเทลงหม้อเลยเด้อพี่น้อง นี่ บัดนี้ก็สิมาปรุงเอาอันเกลือใส่หน่อยนึงแล้วก็น้ำตาลพี่น้อง พี่น้องวันนี้ก็เกลือใส่ น้ำตาลพี่น้อง ใส่ลงไปหวานๆใส่หลายหวานๆน้องพี่น้องเจ้านี่มักหวาน
มันหักเลือด
แล้ว
เออ
ตอนนั้นเราว่า
แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องเขาเบิ่งตอนสุกเด้อกะสิเป็นตากินอยู่บ่
ห้าวเป็นฮิตก็
หอย
ถ้าสุกแล้วก็น้ำมันเราก็สิเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองแล้วตัวนี้ก็สีขาวเป็นตากินอยู่พี่น้อง ถ้าสุกก็สิเป็นสีเหลือง พี่น้องครับ วันนี้ก็สุกแล้วเด้อมันของเรา สุกมันที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ วันนี้เราก็สิมาตักใส่ถ้วยเด้อ นี่พี่น้องตักใส่ถ้วยแล้วก็หน้าตาเป็นตากินอยู่ มาเด้อครับมากินอัน เชื่อมมันต้นกับบ่าวจอนนี่เด้อเดี๋ยวตอนนี้เราก็สิไปกินเลยพี่น้องมาเด้อนำบ่าวจอนนี่มา
อืม
หลังจากที่เราอัน แต่ว่ารอกินอันพี่น้องจุ่มปลาไปจนอิ่มเลย เก็บพลังของอ้วนมาอีกแล้วสั้นที่อ้วนที่พี่น้องมุ่นกำลังไปตากอดแมันบอก เจ้าว่าบ่
เมื่อวานนี้คิวจะบอกมันกระสอบขับอยู่
ว้าวเอาให้ค่อยนะไอ้เกี้ยวนะกัดค่อยเก่งๆเนาะกัดน้องบ่ปล่อยเลย
คิวโมเมนต์โมเมนต์เดี๋ยวนี้เมื่อวานกระสอบเขาเปลือกซื้อได้คิวต่อไปก็เป็นกระสอบป่านจะกระสอบป่านเนาะกระสอบที่ไอ้ สีน้ำตาลใช่ไหมสอบใหญ่ๆเห็นไหม
อีหยัง อีหยังกระสอบอีหยัง
นั่นแหละต่อไปกระสอบนั่นแหละ
กระสอบอีหยัง
บางครั้งกระสอบป่านภาษาไทยเป็นกระสอบเลยกระสอบก็ใส่ข่าวแบบไม่คิวกระสอบเป็นสีน้ำตาลกระสอบเลยมันสีใหญ่มันสีใหญ่
โอ้ยแซ่บ
สีใหญ่กระสอบปกติเฮา
พี่น้องเอ้ยหวานหวานแซ่บแซ่บ
ชอบป้า
ตั้งกล้องบ่เอียงบ่
เออ
พี่น้องเอ้ยกล้องกับบ่เอียงก็สร้างเนาะ ไปตั้งแล้วจะให้ไปแล้วพี่น้อง มาเด้อกินอัน เสื้อมันน้ำมันเบาตัวนี้
ตาเก๋บ่ตั้งบ่เอียง
แซ่บแซ่บ โอเคเป็นไม่เฮาไอ้ตัว
เป็นอะไร
กินมาหาทาง ได้ได้บอกแบบนี้ เครื่องบอก
พอแล้ว
พอพอพอโอ้ย
ซื้อซื้อลายตา
thank you พี่น้องเอ้ย
เอาออก
ใครกล้องบ่เกียงตาสีเขียวเกียงมาลาวะยันเมียนแล้วเหนียมกองตาเขียวเนาะ
เป็นอีเพิ่นบอกให้โตค่ะ
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่เข
ปีก็จืด
ตะหวาน
อืมแต่ว่า
น้องตาว่ะพี่น้องมาเด้อนี่
แท้จริงมันบ่ได้เป็นบ่
เป็นคือจริงว่าฉัน
อันหนังอันได้เบิ่งว่าหนังใส่ไรนะ ยี่มึงทำคนท้องได้ไงนะเนาะมึงดูในมือมันด้วยนะปาโล แคทเธอรีนยิงมันเด้
โอ้ เดินกับตา เพื่อหลัง
ว่าทำแซ่บ หวานหวานมันมัน ใคร เรากินเองกินมันเลยพี่น้องจะติดใจแซ่บอีหลี
น้ำนัว ว่าน้ำนัว
เนี่ย แซ่บมันก็แซ่บ
อืม เอาลง
เออ
ปลาโทษแล้วบ่
ขนมข้าวกล้องมาพี่น้อง
มันดูมัน
นะ
กระดูกมัน
ที่อยู่วัดโซนอะไร
พี่น้องขอฝากเป็นกำลังใจ
บอ บอฝากให้พี่น้องกินอ้ามพี่น้องจากหน่อยก่อน
ไปกินสุกี้
กินแล้วไหม
อายอายพี่น้อง
อายให้หนังจะขอกินไปแหละ
ลาเลย
เจ้านี่แหละกินอิ่มแล้วพี่น้องสุกี้นะ
กินโพดกินโพดให้ปวดเลยนะ พยุนเกยตื่นแล้ว
บอ้วนเราพี่น้องหุ่นกันอะไรเป็นตะกอนนะค่อยสิบอ้วนกว่านี้แล้วก็สิบจ้อยกว่านี้พี่น้องเคยมาคนแบบนี้
แม่ก็
แม่ สิบอ้วนกว่านี้สิบจ้อยแล้วเด้อ มาคนแบบนี้พี่น้อง กอดอุ่นเด้อสิบอกให้
ผมจะ
อยากจะดูเรื่องอะไรนะ
ใช้แต่นอน
ลืมคิดบ่ออก
ไม่อย่างปะมันแข็ง แสบแข็ง
ก็ มาเลยพี่น้องกินของหวานน้ำมันจะนี่เต็มถ้วยใจนะคนสกินให้เบิร์ดมันนี่ครับเบิร์ดมันจะเบิร์ดก็ถั่วใหญ่
ตอนเดียวเบิร์ดแล้วแต่ว่าหลายรอบมาเบิร์ด พี่น้องเอ้ยเพชรอัน ต้มกระเปียกว่าไงพี่น้องเห็นปะ เบิร์ดนะจ๊ะ
เมื่ออื่นนะสุกุตั้งใจจะไปพุดกอยอยู่แล้วมาเดินมาแต่เศร้าเดินทักษิมา ตั้งใจว่านัดกับพี่สะใภ้ได้แล้วสู้กับป้ามา นัดสิบมือเศร้ามือมาจักเถื่อไม่แต่ถ่า
หาหน่อไม้มาแกงส้มเลยมื้ออื่น มา
และก็เสียหาหน่อไม้มาแกงซุ่มแกงแซวเลยเป้ามา เมื่ออื่นตั้งใจไปพุดกอยกันอยู่แล้ว
ครับ เอาเพชรมาตาพวกเรา
ปลาน้องซ้ายหลังเอาเป็ดมาตาของเด้อตาเป็ด มันบอกมาลากากี
ราชนีห้องทุ่งนา
หมด
เจพลาอัน ราชนีแห้งอันขึ้นไปน้ำโขงพี่น้อง
พุดเป็นน้ำโขงต่างสายนา
แม่ตา
พ่อโถน้ำมา
ไม่
ป้าอำมาลากากี
ร้องอะไร
มือน่ะมันเอาขึ้นว่ากันไอป้า
ตาเหรอ
เออ ป้าอำมาลากากี เราแบบ
ราชนีแห่งท้องทุ่งนาเอ้ยรอบเลิกอันนี้โดนลิขสิทธิ์ปะ
ให้หน้า ไม่รู้อะ
ไปคือหาสามสิบ
น้องเอ้ยนี่
ฮะ
แซ่บเสีย
หายไปกูสิไปหายบอกไปกูสิไปเองบอกที่หาสามสิบ เออแต่หายบอกมาผมต้องไปแค่มาแต่ลูกคนเดียวเลยสิพาไปแล้วพุดกอยนั่นกับเมื่อเราสมมติส่ง เพื่ออำลากากีไปนัดกันมาพุดกอย
ไม่ใช่ว่าสิมา
บอกสิมาแต่ตีหา
เจมาลาบ่ พี่น้องเอิญเจมาลาเพื่อสิมาอันพ้นหัวกอยเด้อ พี่น้องจะมาให้ฟังกอยทางไหนที่เขาไปค้นมานั่นน่ะ อันลืมลืมลืมมือลืมข้าวพี่น้องเอ้ยแต่น้ำหล่นเปื่อย พี่น้องจะได้กินแซ่บๆถึงหรอ
ตีห้าสามสิบแต่มันแจ้งพ่อแห้งจะตื่นตีห้าสู่มือลบคองนะจ้าสิตื่นสายจะเขาเลือกตื่นไว้แน่ไว้ท้องนั่น
<laughs> พี่น้องเอ้ย ก็จะขอฝากบรรยากาศไว้สักนิดเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามบ้านตรงนี้เด้อ
ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะจ้าพี่น้องฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจและกำลังใจให้ในเด้อจ้า
นะครับ นะครับ
สวัสดีจ้าสบายดีสบาย
สวัสดีครับ
บ่เห็น
ดีจ้า